สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่ที่ มัดหมี่เกสท์เฮ้าส์นะคะ ตั้งอยู่ที่ริมโขงจังหวัดหนองคายค่ะ เกสต์เฮาส์ที่นี่นะคะ ก็จะอยู่ ริมโขงใกล้ๆกับ วัดหายโศกนะคะ ตรงนี้นะคะ ใกล้ๆกับตรงที่เขามีถนนคนเดินในวันเสาร์นะคะ วันนี้นะคะเราไม่ได้มาพักที่นี่นะคะ แต่ว่าเรามาทานอาหารเช้ากันที่นี่ค่ะ นอกจากที่เราจะมาพักที่นี่ได้แล้วนะคะ ก็คือเขาก็ยังมีร้านอาหารสำหรับ จำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยวทั่วๆไปนะคะ นี่นะคะฝั่งนู้นเป็นแม่น้ำโขงนะตรงนู้นนะ แล้วก็ร้านนะคะก็จะอยู่ ซ้ายมือตรงนี้นะคะ ที่เป็น ที่ให้เรานั่งรับประทานอาหารว่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะตรงนี้ บรรยากาศในร้านนะคะก็จะค่อนข้างที่จะร่มรื่นมากนะคะ ก็คือเป็นต้นไม้เยอะมากนะ แล้วก็ ด้วยความที่ อยู่ติดกับแม่น้ำโขงนะคะ ก็จะมี ลมพัดมานะที่แบบว่าอากาศเย็นสบายโดยไม่ต้องใช้แอร์เลย ตรงนี้นะคะเป็นโซนครัวนะคะ แล้วก็แขกที่เข้ามาพักนะ สามารถที่จะมาทาน อาหารและเครื่องดื่มก็คือมาสั่งออเดอร์ได้ตรงนี้นะคะ นี่นะคะก็จะมีเมนูอาหารให้เราเลือกเยอะมากเลยนะคะ ทั้งอาหารไทยนะคะ อาหารยุโรปนะคะ เป็น vegetarian นะคะ ก็มีให้เราเลือกเหมือนกัน เป็นเมนูเครื่องดื่มขนมหวานนะคะ ก็มีนะ มีแบบว่า toast มีไอศครีม มีสมูทตี้นะคะ ให้เราเลือกนะ มีเยอะเลย เดี๋ยวระหว่างรอเครื่องดื่มนะคะ เราก็จะพาทุกคนชมบรรยากาศด้านในนะคะ คือมีต้นไม้เยอะมากอะแล้วก็ร่มรื่นนะคะ อากาศดีมากๆเลย เหมาะสำหรับใครที่อยากมาทานอาหารเช้านะคะ หรือว่าจะเป็นอาหารเที่ยงก็ได้นะ ที่แบบว่าต้องการบรรยากาศชิลๆนะคะ นั่งทำงานก็ได้นะคะ แต่ส่วนใหญ่ที่นี่นะคะก็จะเป็น ชาวต่างชาตินะคะ ที่เข้ามาพักแล้วก็มาแวะทานอาหารที่นี่นะคะ ตรงนี้นะคะเป็นเกสต์เฮาส์ก็คือ เป็น โรงแรม 2 ดาวนะคะ ก็คือเป็น ในระดับ 2 ดาว คือราคาที่พักเขาไม่แพงเลยนะคะ เป็น ราคาที่พักก็คือหลักร้อยเท่านั้นนะคะ แล้วก็อยู่ไม่ไกลจากที่ท่องเที่ยวนะคะ แหล่งช้อปปิ้งต่างๆนะคะ ก็คือสามารถที่จะเดินไปช็อปหรือว่าเดินไปเที่ยวได้เลยนะ อันนี้เราสั่งเป็นสมูทตี้มะม่วงนะคะ เป็นสมูทตี้มะม่วงโยเกิร์ตนะ อร่อย ตัวนี้เป็น น้ำแตงโมปั่นนะคะ ตรงนี้ก็คืออร่อยสดชื่นเลย แล้วก็มีสั่งอาหารที่เป็นอาหารเช้า มาจำนวนหนึ่งนะคะ ก็โอเค รสชาติก็โอเคได้เลย เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศโดยรอบของร้านนะคะ คือมันเหมาะกับการที่แบบ มาพักผ่อนมาเดินเล่นนะคะ มันค่อนข้างที่จะรีแลกซ์นะคะสำหรับใครที่ชอบธรรมชาตินะคะ เขาก็จะมีบันไดขึ้นแบบนี้นะคะ ให้เราสามารถที่จะเดินชม ตามแนวของ ริมแม่น้ำโขงตรงนี้นะคะ นี่นะคะท้องฟ้าแจ่มใสคืออากาศดีอะ โดยที่แบบว่าไม่ต้องเปิดแอร์เลย คือมีลมพัดเย็นตลอด ฝั่งนู้นนะคะก็คือจะเป็นฝั่งสปป.ลาวนั่นเองค่ะ บรรยากาศดีมากนะคะ เหมาะกับการ ที่จะมาพักผ่อนมากๆเลย สำหรับใครที่ต้องการ มองหาเกสต์เฮาส์ที่ราคาไม่แพงนะคะ หรือว่าอยากมาทาน อาหารเช้านะคะ เป็น breakfast เป็นแบบมีอาหารฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถที่จะมา เข้าพักที่นี่นะคะ หรือว่าจะมาทานอาหารที่นี่ได้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะคะ ใครชอบนะคะที่พักที่ราคาไม่แพงนะคะ บรรยากาศดีนะคะ แล้วก็ใกล้ที่ท่องเที่ยวนะคะ โดยเฉพาะถ้าสมมติมาพักเย็น วันเสาร์นะคะ ก็จะมีถนนคนเดินใกล้ๆตรงนี้นะคะ สามารถที่จะเดินเที่ยวได้ยาวๆได้เลยค่ะ สำหรับคลิปในวันนี้นะคะ นุ่มก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ